สวัสดีครับ BBmac Service นะครับ วันนี้เรามาซ่อมตัวนี้เป็นเครื่อง MacBook สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด โมเดลเครื่องตัวนี้ เอ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีปัญหาเรื่องพัดลมดังกับเครื่อง delay มากนะครับ ใช้งานไม่ได้เลย เมาส์ไม่ขยับเลยครับ แตะยากมาก ซี พี ยู วิ่งเยอะมาก แล้วก็มีเสียงพัดลมที่ดังมากนะครับ นี่ ในส่วนของ ซี พี ยู วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอดเวลา นะครับ วิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยไม่เหลือแน่นอน ซี พี ยู พังแน่นอนครับ ถ้าวิ่งแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของพัดลมดังพอสมควร น่าจะได้ยินเสียงลมกันแล้วนะครับ ลั่นเลยนะครับ ฟีดเลยเครื่องเย็น แต่ ซี พี ยู ทำงานหนักมากสำหรับตัวนี้ สิบห้า นิ้วปี สองพันสิบแปด เล่นแล้ว delay มีปัญหาที่พัดลมดังแล้วเครื่องช้ามาก เมาส์ขยับยาก เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นที่อะไรนะครับ นะครับ อันนี้หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเมาส์จะเร็วขึ้นกว่าปกติแล้วในส่วนของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ โอ้โห เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลย คนละ feel เลย เหมือนคนละเครื่องนะครับ อันนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ในกรณีเปิด standby ปกติไม่ได้เข้าโปรแกรมอะไรทั้งนั้นนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับผมถือว่าปกติแล้วในส่วนของ use แรมก็ปกติ use ซี พี ยู ปกติ ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วในส่วนของพัดลม พัดลมเงียบไม่มีเสียงแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย มา test ดูว่า delay หรือเปล่า ปกติแล้วนะครับ แล้วก็ให้ดูในส่วนของ ซี พี ยู ว่าเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะวิ่งปกติ อันนี้เครื่องไม่ได้เปิดแอปพลิเคชัน หรือไม่ได้ใช้งานอะไรทั้งนั้นนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้ ในส่วนของเสียงพัดลมก็ปกติครับ หมุนปกติ ชุดเซ็นเซอร์ทำงานปกตินะครับ งานซ่อมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แม็กเซอร์วิส ดอท คอม นะครับ เพจร้านหรือ ไลน์ แอดนะครับ ก็จะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้ ก็จะมี แอส ไอ นำหน้าแล้วก็ BBmac Service นะครับ เพจร้านก็ Facebook slash บี บี Mac Service นะครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งนะครับ จะได้มีข้อมูลใหม่ๆนะครับ มีเครื่องใหม่เข้ามาอาการเป็นอะไรนะครับ เราจะทำให้ดูตลอดนะครับ ผลงานเราก็จะมีเรื่อยๆ มีทุกรุ่นจะรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ในช่อง Channel เรามีไปค้นหรือ search หาได้เลย ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปวิดีโอเรา ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ BBmac Service สวัสดีครับ